วันนี้มาทำซุปผักโขมง่ายๆกันนะคะ เตรียมผักโขมหอมหัวใหญ่ น้ำสต๊อก นมสด วิปปิ้งครีม พริกไทยดำ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใช้เครื่องเลยค่ะ ทุกอย่างใส่ในเครื่องเลย แล้วก็ตั้งปุ่มอัตโนมัตินะคะ เครื่องจะทำงานเองนะคะ อุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซุปก็จะค่อยๆเดือด
Through the dust into archlight
เครื่องจะทำงานเองอัตโนมัติตามโปรแกรมเลยนะคะ มีปั่นหยุดปั่นหยุดไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ เสร็จแล้วปรุงด้วยพริกไทยดำนะคะ น่าทานมากค่ะและง่ายมากเลยค่ะ